ไม่ได้ขายก็ไป ได้ยังไม่ได้ขาย
แก้วละ10 บาททุกอย่างเนาะ
ค่ะทุกอย่าง10 บาท พูดไปสี่วัน ตัวโต๊ะอะ
อันนี้10 บาท
มาอย่างกัน นี่คือรวม
อ๋ออันนี้คือผลไม้รวม
ทุกอย่าง
ก็10 บาทเหมือนกันฮะ
ทุกอย่างนะ ไม่ใส่นมหรอก
แก้วไซส์เดียวกันน้ำอัดลมก็10 บาทน้ำแดงน้ำปั่นอะไร10
10 บาททุกอย่าง
บาทหมด
มันก็10 บาท
อืม
ตก
อ๋อ
เด็กวัยรุ่น
<laughs> ลูกค้าประจำเยอะไหมครับ
ค้าประจำเยอะ
เออ
มาทุกวัน แต่ไม่มีวันหยุดนะแต่ถ้าฝนตกไม่มา
อ๋อ ต้นทุนแต่ละวันเรา เยอะไหมครับ
ต้นทุนก็ประมาณสักพันปลายละ
อ๋อต้นทุนแต่ละวันก็ประมาณ1,000 กว่าบาท
ประมาณกว่าบาทแสดงว่าได้วันหนึ่งก็200
อืม
300ก็ว่าไป
อืม แต่ก็มีความสุขเนาะ
แต่มีความสุขแต่ดีเหลือเราอยู่บ้าน
นี่ขาย อืม
ถ้าไม่มาลูกค้าก็บ่น
<laughs>
ก็หา10 บาทก็ได้นะ
กะบางร้านก็40-50เนาะครับเนาะ
แล้วบางๆเขาก็ขอไปส่งของจ้างการเนี่ยจะได้กินน้ำปั่นปลาแดงเลยเอกอะ
อ่า
ก็มากัน
อืม
ส่วนมากเราออนแค่แพนด้าไลแมนเนี่ยแหละ
ผลไม้เราก็ซื้อแถวไหนครับผลไม้นี่เรารับซื้อจาก
อ๋อคันที่ใหม่เลยจ้ะ
อ๋อแต่ก็เลือกอย่างดีเนาะไม่ใช่ว่าไม่สดอะไรเนาะ
อ๋อเอาเกรดเอเลย ผลไม้นี่เกรดเอเลยนะล่ะ
น้ำส้มอยู่ไหน น้ำส้มครับ
มะนาวกับมะนาวลูกมันนะ ถ้ามันแบบตันล่ะ
อ๋อ
ลำเดือนนี้มาลำมาเพราะว่าออฟฟิศมันย้ายไปพูน
อ่าอ่าแม่นครับ
แต่ก่อนมานี่แกจะแตงโมแก้วนะ นะ โอ้ยเลยตั้งนาน
ฮะ
โอ้เป็นละครจันทร์
ลุงก็ไปเหมือนกัน
ลุงก็ไปเหมือนกันแล้วลอยกระทง
หลังจากแดงอ่ะ
หลังจากไอ้แดง2 เดือน
รักษาอย่างนี้
อ๋อนี่มันเจ้าอัน มันเจ้าได้ออกมาเลยค่ะแต่ว่า โอ้ข้าง
ปิดอ่ะ
อ๋อ
เป็นหุ้นส่วนกัน
เออ อ๋อ
ถ้าขายเท่าไรฮะ
10 บาทเหมือนเดิม
สุดยอด
<laughs> นี่บางคนน่ะสุดยอดนะ ไปถึงไหม
มาต้องฮะ มีที่วางในรถ
เออนั่นแหละ
อ๋อรถตู้มา
อ๋อ
มาซ่อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับทำไมเรายังคงราคาขายที่10 บาทเหมือนเดิมอะครับตอนแม้ว่าตอนเนี้ยเศรษฐกิจของราคาแพงขึ้นเนาะแม่ก็รู้เนาะว่าตอนนี้ ทุกอย่างมันปรับขึ้นหมดอะแล้วแม่ยังขาย10 บาทคือเพราะอะไรครับ
อ๋อเพราะว่าคนไม่มีเงินกันคนตกงานเยอะ
อืม
ก็เลยขาย10 บาทเขาขายก็เอาบุญไปด้วยอย่างเงี้ย
อืมเราก็อยากช่วยเขาด้วย
เราก็อยากช่วยเขาด้วย
บางคนเขาไม่มีกำลังซื้อเนาะ
บางคนเขามีกำลังซื้อเขามีเงิน10
อืม
บาทเขาก็กินได้
อืม
แม่ก็ตึงราคาเหมือนเดิม แต่ไม่ขึ้นแล้วนะ
อืม
จะขายตลอด
อืมเราก็ไม่คิดจะขึ้นราคา
ไม่ขึ้นราคา
ก็ยังจะขายราคาเนี้ยเนาะ
จะขายร้านนี้ตลอดไป
อ๋อ ครับแล้วแม่ได้กำไรไหมครับทุกวันนี้ขาย10 บาทเนี่ย
อ๋อได้กำไรแก้วบาท2 บาทอย่างเงี้ย
อ๋อก็ได้กำไรอยู่แต่แก้วละบาทสองบาท
ได้กำไรอยู่ แก้วละบาท2 บาท
วันหนึ่งยอดขายเยอะไหมครับวันหนึ่ง
ประมาณ200-300 แก้ว
200-300แก้วได้อยู่เนาะครับ
ได้อยู่
อืมก็ยืนยันว่าเราก็ยังจะตึงราคาเดิม
ราคาเดิม
อืมแม้ว่าของราคาอะไรจะขึ้น
ราคาจะขึ้น
ทุกอย่าง 10 บาทที่ร้าน
10 บาท
อื โอเคครับครับเรามาซื้อร้านป้าเขาบ่อยไหมครับ
บ่อยครับแม่ทุกวันครับจะเปิด
อืมอ๋อครับแล้วคือเราชอบ
ตอนเช้าเนี่ยครับ
อะไรที่สุดครับชอบกินอะไรที่สุด
เป็นผลไม้ปั่นอันนี้สดเลยครับชอบแม่
อ๋อครับก็ ทำไมถึงมาชอบอุดหนุนร้านป้าเขาครับ
ราคาถูกแล้วก็ป้าเขา เป็นกันเองเนี่ยครับ
อ๋ออัธยาศัยดีด้วยเนาะ
ครับ ครับ
กินมานานหรือยังครับขนมมานาน
ผมเพิ่งมาอยู่เชียงใหม่ได้ประมาณสัก2-3 อาทิตย์นี่มาทุกวันนะผม
อ๋อแต่ก็มาทุกวันมากินทุกวันเนาะ
มาทุกวันนะบางวันก็ไม่เปิดเลยครับ
อ๋อมาแล้วไม่เจอ
ครับ ครับเมื่อเช้าแม่รอบหนึ่งนะครับยังไม่เจอป้าก็เลยมารอบ
<chuckles> อ๋อ อ๋อ
อร่อยมากครับร้านนี้
อ๋อ
แล้วก็ราคาถูกครับ
อ๋อ